วันนี้มีแดดออก จะออกเล็กออกน้อยก็ออก ออกเหมือนเดิม แมวค่อยหาย ไม่รู้หายไปไหน มีใครเจอแมวค่อยไหม อยู่แถวนี้ มีใครเจอแมวไหม แมวหาย ประกาศแมวหาย ออกมาทำไม เอ๊ะ ออกมาทำไม โอ้ออกมาอาบแดด โอ้ยแมวอาบแดด ไม่หนาวป่ะ ว่าสิ หนาวไหม หนาวไหมลูก หึหนาวไหมครับ ไม่ต้องมาใกล้เลย คนล่วง เป็น เป็นโรคอันตรายห้ามมาใกล้เลยนะ ห้ามมาใกล้เลยนะ โอ้ยจุยจุยจุย โอ้ยโอ้ย เป็นไง โอ้ยมักหลาย มักหลายเป็นปะ ชอบไหม หนาวไหม เอาอีกดิอึ๊บอุ้ย แมวมักย่องบาดนี้เอาอีก เอาอีกเอาตีนอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอุ้ย เอาอีกไหมเอา เอาอีก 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 เอาตีน เอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกสักรอบดิอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ เอา พอแล้วบ่ ไปเข้าบ้านไปหนาว เข้าไหม โอ้ยขี้มูกไหลเลยนะไป เร็ว เข้าไหม รอสาวบ่ สาวไม่มาหลายวันแล้วนี่สาวไปไหนไม่รู้อะรอสาวข้างนอกไหม ฮะเอาไงดี เอาไงดีขี้มูกไหลแล้วเนี่ย <laughs> ขี้มูกคนไหลแล้วเนี่ย ดมกลิ่นดมกลิ่นดมกลิ่นดิมีสาวมาไหมดมกลิ่นดิไปเข้าบ้านไปป้าจินเข้าบ้านมา หนาวไหมไป ไปกินข้าวก่อนไปเร็ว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 